อ่าคนที่เข้ามาใหม่นะคะ คนที่เข้ามาใหม่นะคะ ให้ทำหน้าที่แปดสิบอ่าแปดสิบแปดสิบเอ็ดนะคะ อ่าหน้าที่สองนะคะ หน้าที่สองจะทำเหมือนหน้าแรกเลย เพียงแค่ว่าเราจะไม่รวมไม่รวมบล็อกเข้ามาไว้ในช่องเดียวกันนะคะ เพียงแค่เขาจะให้เราเห็นแค่โจทย์ แต่เราไม่ต้องรวมใส่อีกช่องหนึ่งนะคะ เราแค่นับรวมเลยค่ะว่าเขามีกี่สิบเขามีกี่หน่วยอ่ะข้อที่หนึ่งข้อที่หนึ่งนับรวมกันเลยค่ะว่าเขาเรามีบล็อกสิบทั้งสองช่องเนี่ยทั้งหมดกี่อัน
เจ็ดอันค่ะ
เท่าไหร่นะคะ
เจ็ดสิบค่ะ
เจ็ดสิบนั่นเองเราก็เขียนลงไปเลยมีเจ็ด แล้วบล็อกหน่วยแล้วมีหน่วยกี่หน่วยคะ
หนึ่งสองสาม สี่ ห้า
ได้
เก้าค่ะ
อ่ามี
เก้า
เก้าค่ะ
เจ็ดอยู่ในหลักสิบมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ
เจ็ด
เจ็ดสิบเก้า
สิบ
สิบกับอีกกี่หน่วยคะ
เก้า
เก้าหน่วยค่ะ
อ่ารวมกันเป็นเท่าไหร่คะ
เจ็ดสิบเก้า
เจ็ด
เจ็ดสิบเก้าค่ะ
ค่ะ
เจ็ดสิบเก้านั่นเองอ่ะอีกสองข้อให้ทำเองนะ
เราไม่รู้ทำยังไง
ต่อมาข้อที่สาม
ข้อสามหนูไม่เข้าใจ
ข้อสามใหญ่คุณครูจะอ่าอธิบายให้ฟังนะคะเติมตัวเลขลงในประโยคสัญลักษณ์พร้อมทั้งแสดงวิธีคิดอ่า นักเรียนคิดว่าจำนวนสองจำนวนนี้บวกกันแล้วได้เท่าไหร่ วิธีการบวก นักเรียนอาจจะบวกทีละตัวก็ได้ค่ะหลักหน่วยบวกกับหลักหน่วยได้เท่าไหร่คะแปดบวกหนึ่งได้เท่าไหร่คะ
ได้เก้าค่ะ
เก้าค่ะ
ก็เขียนเก้าไว้ตรงหลักหน่วยนะคะหลักหน่วยกับหลักหน่วยบวกกันเป็นหลักหน่วยนะคะต่อมา
หกสิบเก้าค่ะ
เอาหลักสิบกับหลักสิบบวกกันค่ะได้เท่าไหร่คะ
สองบวกสี่
หกค่ะ
หกค่ะ
ค่ะ
ได้หก และทีนี้เขาอยากรู้ว่าเอ๊ะเราจะเขียนวิธีคิดได้อย่างไรนักเรียนก็วาดบล็อกตามจำนวนเลยค่ะ อ่ะบล็อกแรกในช่องแรกที่เราจะวาด
ยี่สิบแปด
อ่า ก็จะมี ยี่สิบแปดถูกต้องไหมคะเราก็จะวาดบล็อกสิบสองบล็อก แล้วก็บล็อกหน่วยกี่บล็อกคะ
แปดบล็อกค่ะ
แปดบล็อกคุณครูเชื่อว่านักเรียนจะวาดบล็อกสวยกว่าคุณครูแน่นอน อ่ะทีนี้ค่ะช่องที่สอง ช่องที่สองเราก็วาดอ่า ช่องที่สองเราก็วาดเหมือนเดิมค่ะ เราต้องวาดบล็อกสิบกี่บล็อกคะช่องที่สอง
สี่บล็อกค่ะ
สี่บล็อกค่ะ
อ่าสี่บล็อกนะคะ อ่าสี่แล้วต้องวาดบล็อกหน่วยกี่อันคะ
หนึ่งบล็อกค่ะ
อ่าหนึ่ง
บล็อกค่ะ
อันสุดท้าย สุดท้ายค่ะ สุดท้ายค่ะ เราก็วาดบล็อกรวมค่ะทีนี้ เราก็วาดบล็อกรวมว่าอ้าวช่องนี้เราต้องวาดบล็อกทั้งหมดรวมกัน เราต้องวาดบล็อกสิบกี่อันคะ
หกอัน
อ่าเราต้องวาดบล็อกสิบทั้งหมดหกอัน
ค่ะ
แล้ววาดบล็อกหน่วยกี่อันคะ
ครูครับ
เก้าอันค่ะ
อ่าเก้าอันแค่นั้นเอง
ครูครับหน้าที่แปดเสร็จครับหน้าไม่แปด
เก้าอันค่ะ
เกษตรอยู่แล้ว
แล้วไปแล้วประลองปัญญา
ลองปัญญานะคะ ภูมิหยิบบล็อกสิบและบล็อกหน่วยมาจำนวนหนึ่งบล็อกทั้งหมดนี้แสดงจำนวนหกสิบห้าจากนั้นภูมิได้รับบล็อกหน่วยมาอีกสี่อัน
คุณครูครับผมเพิ่งเข้ามาครับ
และบล็อกสิบมาอีกสองอันนะคะ เขาบอกว่าบล็อกทั้งหมดรวมกันแสดงจำนวนใดจงแสดงวิธีคิด
คุณครูครับหน้าที่เท่าไหร่ครับ
เกมเข้ามาแล้วเกมเปิดไปหน้าที่แปดสิบ แปดสิบเอ็ดค่ะ คราวหน้าคราวหน้าเกมเข้ามาให้เร็วกว่านี้นิดนึงนะคะ เพราะว่าเราจะได้อธิบาย เกมจะได้ไม่ต้องอ่าไปช้ากว่าเพื่อน เกมจะได้เสร็จพร้อมเพื่อนนะ เพราะว่าทุกข้อเลยคุณครูพาทำหมดเลยนะคะ เกมนะ ถ้าเกมเข้ามาทีหลังเกมอาจจะไม่ทัน แล้วเกมก็ต้องรอให้คุณครูมาอธิบายอีกรอบนึง ซึ่งคุณครูก็จะอธิบายให้ฟังอยู่ แต่เพียงว่าคุณครูต้องอธิบายให้เพื่อนๆที่เขาก่อนหน้านั้นก่อน แล้วคุณครูก็จะวกกลับมาอธิบายเกมนะลูกนะ ตอนนี้เกมทำหน้าที่แปดสิบเอ็ดพร้อมคุณครูไปก่อนเลย อ่ะดูนะคะ บอกว่าภูมิเนี่ยหยิบบล็อกสิบและบล็อกหน่วยออกมานะคะ แสดงจำนวนเป็นหกสิบห้านะคะ แต่ภูมิบอกว่าภูมิได้รับบล็อกหน่วยมาสี่อัน และบล็อกสิบมาสองอันนั่นเองนะคะ ลองแสดงวิธีคิดรวมกันว่าแสดงวิธีคิดเนี่ยก็คือว่าเขาเนี่ยให้เราวาดจำนวนรวมกันทั้งหมด นักเรียนคิดว่าคุณครูสองจำนวนนี้คือจำนวนอะไรบ้างเอ่ย สองจำนวนที่เขาได้มาตอนแรกก็คือหกสิบห้าอันนี้คือจำนวนแรกจำนวนที่สองที่ภูมิได้รับมาก็คือมีบล็อกสิบอยู่กี่อันคะ
สองอันค่ะ
สองอันและบล็อกหน่วยล่ะคะ บล็อกหน่วยสี่อันแสดงว่ารวมกันเป็นเท่าไหร่คะ
อัน
อ่ายี่สิบสี่เขาให้เอาสองจำนี้มาสองจำนวนนี้มาบวกกัน
ค่ะ
เราก็ต้องทำเป็นบล็อกสิบและบล็อกหน่วย อ่านักเรียนจะทำเป็นบล็อกสิบกี่อันคะ
ค่ะ
บล็อกสิบรวมทั้งหมดเลยเราจะต้องทำบล็อกสิบกี่อันคะ อ่า ถ้านักเรียนยังไม่รู้นักเรียนดูตรงนี้
อ่าน
กี่อันนะคะ
ลูกค้าไปลูกไปเยอะเลยไปบ้าน
ค่ะ
อ่าแปดอันถูกต้องค่ะ
ไปเยอะเลย
อันนี้หนึ่งอัน
ลูกค้าไปลูกไปเยอะเลยไปหาเมียเลย
สามอัน
เกมทำตามคุณครูเลยค่ะ เกมทำหน้าที่แปดสิบเอ็ดไปพร้อมคุณครูเลยไม่ต้องรอลูก
คอยเล่น แล้วก็
อ่าคุณครูวาดบล็อกสิบแล้วแปดอันนักเรียนให้วาดสวยกว่าคุณครูนะคะ และทีนี้เราจะต้องวาดบล็อกหน่วยอีกกี่อันคะ
โอ เค
เก้าอันนะคะหนึ่งสองสาม
ใช่
สี่ ห้า หก
สอง
เจ็ด
สาม
แปด
สี่ ห้า
อ่าแล้วเรารวมกันค่ะ รวมทั้งหมดค่ะนักเรียนบล็อกสิบของเรารวมทั้งหมดได้เท่าไหร่คะ
เอาแปด เก้าอัน
หนึ่งสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบอ่ะเราก็เขียนเลขแปดลงไปที่หลักสิบก่อน หลักหน่วยค่ะ หลักหน่วยเรามีทั้งบล็อกทั้งหมดกี่อันนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าแสดงว่าคำตอบของเราก็คือ
แปดสิบเก้า
อ่าแปดสิบเก้านั่นเอง อ่านักเรียนให้ให้ทำ
เราแม่พ่อมาคือลูกศิษย์ที่เป็นอยู่เลย
อ่าใครที่ทำหน้าที่แปดสิบเอ็ดเสร็จแล้วนะคะ ให้ไปทำในแบบฝึกหัดหน้าที่สามสิบหกใช่หรือเปล่าเอ่ย อ่าให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่สามสิบหกด้วยนะคะ
ยากสนใจกันหน่อย